ทุกคนมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งจะพาข่อยไปซื้อ ปลาทูรมควันนะคะ ปลาทูรมควัน งวดอาทิตย์ที่แล้วเราซื้อมาให้ข่อยสองโตค่ะทุกคนแซ่บแซ่บ ข่อยกินข้าวแซ่บย้อนข่อยกินปลาทูรมควันนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็เลยชวนเราให้พาไปซื้อนะคะข่อยว่าจะซื้อมาจาก10โต แต่ค่ะทุกคน กินเบิดแล้วค่อยไปซื้ออีกกินมื้อละโต <laughs> อันนี้แซ่บแล้วอะ
So cup FC, we driving car cannot speak. Yeah. Men jag fixar. Children kan komma och köpa.
I don't think that.
Don't think they come?
อ่า
Nej, maybe not. People are jealous of everything.
ทุกคนนี่คือร้านที่ขาย
It smell kokt korv.
เป็นร้านอาหารนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ว่า เขาแห่งขาย อาหารประเภทปลาทุกอย่างนะคะ ทุกคนเบิ่ง เบิ่งค่ะ
Halva hela affären.
Smörgåsgryta นะทุกคนเบิ่ง อ๋อ
Med det nu. Där ligger ägg också.
Maybe I take luck also ทุกคน เบิ่งค่ะมีเบิดนะคะ อันนี้ปลาแซลมอนรมควัน เบิ่งค่ะ
Hej.
กุ้งน้ำ ให้เบิ่งนะคะ
Vi ska ha lite procent.
ทุกคน นี่ปลาทูรมควันนี่ข่อยสิซื้ออันนี้ล่ะนี่
Jag vet inte om vi ska ha lax.
มันเหลืออยู่7โตก็จะเอาหมดนั่นแหละ อ๋ออะไรค่ะ แซ่บแซ่บค่ะทุกคน โอ้ย ร้านบักใหญ่นะคะร้านขายปลาโดยเฉพาะนะคะทุกคน
Before de hade bara den.
อ่า
Länge sedan, det fick man lämna där inne. Jag kommer ihåg.
ทุกคนข่อยซื้อ ปลาทูรมควันมันเหลือ7ตัวข่อยก็เลยเอาเบิดเลยนะคะแล้วก็ ปลาแซลมอนรมควัน ครึ่งหนึ่ง
Men det var.
ทั้งเบิดอ่ะ398โครนนะคะ ให้ว่าให้กินได้2 อาทิตย์ซะ <laughs> แต่ว่าปลาทูให้กินมื้อละตัว กินมื้อละตัว
20 stycken.
อันนั้นก็ ทุกคนค่อยมากินปลาแบบนี้นะคะคันกินปลาแล้วมันไม่กินแซ่บ มันบ่ได้คิดอีหยังหลายนะคะคันกินหมูกินเนื้อเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ค่อยมักกินเนื้อกิน หมูแล้ว
Fan, det blir mycket dyrare än när jag handlar ju.
Inte du.
Jo, jag köpte, de kostar 20 kronor styck.
Ja, precis, men
Va?
kanske hon vet inte.
Va? Jag måste hon veta. Säg 99 kronor kilo. Okej, maybe de var större. This was bigger.
Ja, okej.
Now.
ร้านนี้ห่างจากบ้าน ใช้เวลาขับรถประมาณ25 นาทีนะคะทุกคน ก็คงจะ20กว่ากิโลนั่นแหละ <laughs> ช่วงนี้ก็อาการป่วยก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่ามื้อเช้านี่นะข่อยเป็นเมื่อยแล้วก็เจ็บคอค่ะทุกคน แต่ว่าก็ บ่เป็นหยัง ดีกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์อวยพรให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะมีสุขภาพแข็งแรงหายจากป่วยนะคะพ่อใหญ่แล้วก็เป็น ปวดหัวเข่าค่ะทุกคนแล้วก็เป็นไส้เลื่อน เวลาเราย่างหรือเราโจมหยังเราก็จะปวดแล้วเวลาเราย่างโดนๆจั่งซี้เราก็ต้องโจมไส้ขึ้นจั่งซี้นะคะทุกคน แต่มันก็บ่เป็นโอโยใหญ่ดอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็จะเวลามันลงไปมันก็จะปวดจั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วก็รอให้หมอนัดอีกอะค่ะ ก็หวังว่าเขาจะผ่าให้เรานะคะทุกคน ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตไปแบบนี้ก่อน <laughs>
Nej. Konstigt.
ทุกคนมาชมดอกไม้สีชมพู หอมหอม เหลือหน่อยๆนั่งปีนะ พอได้เชยชมนะคะ จักหน่อยอันต้นนี้ก็บานแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเห็นบอกใกล้จะบานแล้ว เนี่ยดอก ทุกคนเมื่อเว้นนี้ข่อยเก็บบักถั่ว ฝักยาวถั่วสีม่วงข่อยไป กินมาแซ่บแซ่บทุกคนหวานหวานนี่ เก็บไปกำหนึ่ง พ่อใหญ่แล้วว่าบ่แซ่บว่าซั่นแต่ว่าข่อยแซ่บทุกคน หวาน หวานดี ทุกคนผมหงอกข่อยเด่นแล้วเด้ <laughs> ข่อยบ่ลกแล้วเด้ทุกคนข่อยปล่อยให้มันยาว มื้อนี้ก็ซื้อปลาได้ปลามาเยอะเลย ได้กิน2 อาทิตย์พุ่นละค่ะทุกคน สำหรับข่อยได้นี่พ่อใหญ่เราบ่กินนำข่อย Vill du ha kaffe här nere?
Ja, jag ska gå ner. Jag måste ta tröjan.
โอเค
Jag
ตายละ
kolla mailbox, det är inga paket komma.
Vilken paket?
Du säger att du skickar paket.
Nej, de inte send me email än.
Om det lägger där då.
Nej, in Buddy.
Så Temu.
Buddy. Buddy i
Temu.
Nej.
Garage.
Nej, i Tosot i Ica.
Jaha.
ทุกคน เบิ่ง ไวน์ขวดนี้ข่อยซื้อตั้งแต่มื้อวันเกิดพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะแล้วที่นี่ข่อยก็เลยบ่สำบาย พ่อใหญ่ฝรั่งก็บ่สำบายก็เลยบ่ได้เปิดเลยค่ะทุกคนเป็น แชมเปญ บ่มีแอลกอฮอล์นะคะข้อยยังบ่ทันได้เปิดอยู่ <laughs> เดี๋ยวให้อาการดีๆให้อากาศดีๆนะคะทุกคนยังค่อยจะเปิดจิบนะคะนี่ ถูกๆนะคะของถูกแบบว่าบ่มีแอลกอฮอล์นะคะ แชมเปญฮิล ทุกคนอันนี้เป็นน้ำซับที่ ลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเฮ็ดนะคะ ปีที่แล้วข้อยเอาบลูเบอร์รี่ให้แก ฟรีนะคะทุกคนเป็นของขวัญวันเกิด2กล่องนะคะ นั่นแหละแล้วที่นี่แกก็เลย เฮ็ดแล้วแกก็เลยเอามาให้ แบบว่า แกเฮ็ดน้ำซับแบบบ่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคนก็จะเอา น้ำจาก บลูเบอร์รี่ แกผสมบลูเบอร์รี่กับ ลิงอนนะคะผสมกัน
Här är lingon.
บลูเบอร์รี่ och lingon eller โรเบิร์ตเยอะ
Nej, blåbär, jordgubbar.
อ๋อ jordgubbar
Inte lingon, jordgubbar och blåbär.
บลูเบอร์รี่กับ
Mm.
สตรอเบอรี่นะคะนั่นแหละ
De har ju sand. Jo.
Vill du ha?
Inte nu. Och kanske det är lika bra. Jag måste ju ta dem. Varför? Jag vet inte. Mm. Men han har inte så mycket socker.
อันนี้ if you wanna add that you can add that.
Rabarber också.
อ๋อ rabarber อ๋อ อืม